สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Piggy Pilot นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปอธิบายเพิ่มเติมจากคลิปกิจกรรม P 4ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งมีบางจุดที่ผมอธิบายผิดไปบางจุดก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆครับที่เข้ามาทักท้วงกัน ขอขอบพระคุณด้วยนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆเก็บเลเวลจนถึงเลเวล200 แล้วก็แกะ Booster Pack 200 เสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็จะได้กล่องของขวัญที่มีชื่อว่า Costume Selection Box นะครับ ซึ่งใน Costume Selection Box นี้นะครับรายละเอียดผมได้อธิบายลงไปในคลิปก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วครับ ผมขออนุญาตแก้ไขเพิ่มเติมก็คือระยะเวลาความสามารถจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 14 เดือนพฤศจิกายน ปี 2024 จนถึงวันที่ 16 เดือนมกราคม ปี 2025 ครับ ซึ่งระยะเวลาจะอยู่ที่ประมาณ 62 วันหรือประมาณ 2 เดือนด้วยกันครับ ผมเลเวลก็ 200 เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็แกะกล่อง Booster Pack 200 เรียบร้อยแล้วก็จะได้กล่องตัวนี้มา เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ พอแกะมาเรียบร้อยแล้วก็จะมีชื่อ costume ให้เราเลือกครับว่าเราจะเอา costume อะไรนะครับ ก็เลือกตามที่เพื่อนชอบได้เลยนะครับ ของผมเลือก Traveling Back แล้วก็กดโอเคครับ จะมีข้อความขึ้นมาให้เลือกตอบโอเคอีกครั้งนะครับ ก็ตอบโอเคไปครับคราวนี้เราก็จะได้ costume มาที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองสวมใส่ดูครับ ประมาณนี้ครับผม ต่อไปก็เป็นการ enchant หินอาชีพใส่ costume ที่เราเพิ่งได้มานะครับ ก็เบื้องต้นสิ่งที่ต้องมีเลยก็คือมะละกอ 20 ลูก หรือเงิน 15 ล้านเซนีด้วยกันนะครับ NPC ก็คือ NPC ตัวเดียวกันกับ NPC Event นี้นะครับ แมวที่อยู่ใจกลางพอนเทล่าครับ เราไปกันเลยครับ NPC ครับอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็คลิกไปที่ตัวแมวเลยนะครับ ก่อนที่คลิกไปที่ตัวแมวอย่าลืมสวมใส่ costume ด้วยนะครับ กดคุยกับเธอครับ เลือกหัวข้อ Enchant Class Stone แล้วกดคุยไปครับ เลือกส่วน costume ครับว่าเป็นส่วน Upper หรือเป็นส่วน Garment ครับของผมเป็น Garment ก็เลือก Garment ตกลงไปครับ แล้วก็เลือกคลาสอาชีพครับผมอาชีพโจรเนาะก็เลือกหินอาชีพได้เลยครับ ของผมเลือกเป็นหิน Guillotine Class Stone 2ครับใส่ Garment เขาก็จะถามว่าต้องการ enchant จำเป็นต้องจ่าย 15 ล้านเซนีหรือมะละกอ 20 ด้วยกันนะอะไรเงี้ยก็ตอบ next ไปครับ เลือกเป็นของผมเลือกเป็น Silver Wire ครับเพราะผมใช้มะละกอเรียบร้อยครับ หินอาชีพเรียบร้อย ต่อไปคือการแนะนำการซื้อกล่อง Special Supply Box นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากทำ costume มากกว่า 1 costume ขึ้นไปครับ สามารถหาซื้อได้ใน Cash Shop นะครับ ซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ 549 บาทด้วยกันครับ สามารถซื้อได้ ID ละ 3 ชิ้นด้วยกันนะครับทำการซื้อครับ ไอเทม Special Supply Box สามารถฝากคลังได้นะครับ แต่มีข้อที่ต้องเน้นย้ำนั่นก็คือตัวละครห้ามเกินเลเวล180 นะครับ ถ้าตัวละครเกินเลเวล180 จะไม่สามารถแกะกล่องนี้ได้ครับ เราก็ทำการแกะกล่องเลยนะครับ ก็จะได้ยา buff มาต่างๆนะครับ แล้วก็จะได้กล่อง Booster Pack 180 นะครับ รวมไปถึงมะละกออีก 20 มะละกอด้วยนะครับ เมื่อเราแกะกล่อง Special Supply Box แล้วก็ถือว่าเป็นการเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปเก็บเลเวลได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องไปลงทะเบียนที่กลางพอนเทล่าต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ขอให้เพื่อนๆครับสนุกกับการฟาร์ม แล้วก็ดูตัวละครเติบโตไปด้วยกันนะครับ Piggy Pilot ขออนุญาตลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ